สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านสันกอง โรงเรียนปลอดขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมการประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นของสภานักเรียนระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในโครงการที่มีชื่อว่า TSC ชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก การขับเคลื่อนกิจกรรมการประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเด็นการส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก TSC ชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก ในอดีตโรงเรียนประสบปัญหาการจัดการขยะในโรงเรียน ทั้งขยะพลาสติก ซองขนม และขยะเปียก อันได้แก่ขยะจากเศษขยะในโรงเรียน จากเศษใบไม้ ซึ่งมีมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ทางโรงเรียนจึงได้ร่วมกันคิดหาวิธีการกำจัดขยะ ในตอนเริ่มต้น โรงเรียนได้กำจัดโดยวิธีการเผา แต่ก็เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม แถมยังส่งกลิ่นเหม็น จึงได้ลงมือคิดแก้ปัญหาอีกครั้ง โดยขยะใบไม้ กิ่งไม้ ใช้บ่อหมักวันเว เพื่อให้เป็นปุ๋ยธรรมชาติในการปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน ส่วนขยะจากโรงอาหาร มีการคัดแยกและนำไปเป็นปุ๋ยหมัก และเป็นอาหารปลาในบ่อเลี้ยงปลาของโรงเรียน อย่างไรก็ตาม ปัญหาที่ยังคงเหลือคือขยะพลาสติกจากซองขนมในร้านค้า ทั้งในและนอกโรงเรียน โรงเรียนจึงดำเนินการงดการนำเข้าขยะพลาสติกทุกชนิดมาใช้ในโรงเรียน เพราะทางแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือ การปลูกจิตสำนึกและลงมือทำทันที และจากการที่ทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนไปศึกษาในชุมชน ทำให้ได้ทราบข้อมูลปัญหาในชุมชนของนักเรียนมากมาย และในปัญหาที่พบนั้นก็คือ ปัญหาขยะในชุมชน เกิดจากการมีขยะมาก แต่ไม่มีวิธีกำจัดที่ถูกวิธี จำเป็นต้องเผา ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นจากการเผาขยะ ขยะเรี่ยราดเกลื่อนกลาดไม่ย่อยสลาย เกิดภาพที่ไม่น่าดูเป็นเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อนทางสภานักเรียนร่วมกับครูที่ปรึกษาจึงได้มีการประชุมในกิจกรรมสภานักเรียนถึงปัญหาขยะในโรงเรียน ทำให้ได้ข้อสรุปว่า สาเหตุของขยะมาจากไหน ขยะมาจากนักเรียนส่วนใหญ่มาจากการซื้อขนมที่บรรจุในถุงพลาสติก ทำให้มีขยะมากมายในโรงเรียน ทางสภานักเรียนมีแผนการดำเนินงานโครงการดังนี้ หนึ่ง ลดการใช้ขยะในชีวิตประจำวันสอง การนำขยะของเสียเป็นอาหารปลาและใช้ประโยชน์ทางการเกษตร สาม คัดแยกขยะจากห้องเรียนจัดส่งเทศบาล สี่ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทน ห้า การมีส่วนร่วมจากชุมชนในการกำจัดขยะ หก จัดกิจกรรมให้เป็นวิถีชีวิตประจำวันของนักเรียน แนวทางการสร้างความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ขอความร่วมมือกับทางร้านค้าสหกรณ์ในโรงเรียน ไม่จำหน่ายขนมหรืออาหารที่บรรจุด้วยพลาสติก ควรบรรจุขนมหรืออาหารใส่ในใบตอง หรือภาชนะที่ย่อยสลายได้ สอง เชิญชวนให้นักเรียนไม่นำขนมหรือสิ่งของที่บรรจุพลาสติกเข้ามาในโรงเรียน ผลที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ หนึ่ง นักเรียนได้ฝึกนิสัยการคัดแยกขยะและมีการลดการใช้ขยะในชีวิตประจำวัน สอง มีอาหารปลาและปุ๋ยที่เกิดจากการกำจัดขยะของเสียในโรงอาหาร สาม มีการคัดแยกขยะและมีการจัดส่งขยะให้กับทางเทศบาล สี่ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทน ห้า ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการกำจัดขยะ ผลกระทบที่ได้รับ หนึ่ง ไม่มีขยะพลาสติกในบริเวณโรงเรียน สอง ทำให้โรงเรียนปลอดขยะสะอาดร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน สาม โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สี่ โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การประกวด Waste Less Life ลดใช้ลดขยะจังหวัดเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พวกเราได้มีการรณรงค์เชิญชวนโดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์ตามจุดทิ้งขยะต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านสันกอง ได้มีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดและใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด